คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ พบกับช่องของลุงสองพาเพลินนะ เหมือนเดิมจะเพลินไม่เพลินไปดูกันในเกม ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องของลุงด้วยนะ มา มากันที่กิเลน เฮ้ย ไม่ใช่กิเลน โดนกิเลนไปเยอะเมื่อเช้านี้ โอเคมึนเลยกู ก็มากติกาเดิมนะ ทุนต่อจากกิเลนเลยแล้วกัน ที่ หกร้อยยี่สิบห้า บาท แต่ไม่เอา bet ห้านะ ขอเป็น bet สี่แล้วกัน เพราะว่าถือว่าทุนเรามาน้อย กฎกติกาเดิม สิบ นาทีนะ ดูว่าจะมีการจ่ายยังไงบ้าง คาไว้ที่ bet สี่เท่าเดิม เดี๋ยวจะมาปรับ auto ปรับเทอร์โบกันแล้วแต่จังหวะนะ สามคำนวณถึงจะซื้อ feature นะเข้าไป ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะ ตอนนี้ข้อหนึ่งก็คือ สิบ นาที ข้อสองก็คือขอกำไรหนึ่งเท่าคือ หนึ่งพันสองร้อย กับข้อสามหมดตัวนะ ดูว่ามันจะออกข้อไหนนะจ๊ะ มาดูกัน อีกอย่างหนึ่งลืมทักไปหนึ่งเรื่องว่ะ วันนี้มันวันเสาร์เพิ่งมานั่งนึกได้ วันเสาร์การจ่ายทุกคนรู้อยู่ว่าการจ่ายมันเป็นยังไงนะ ย่ำแย่มากบอกเลย แต่เราอยากเล่นเพราะว่าเราทำมาตั้งแต่เมื่อวานนะไง ตั้งแต่สาวถ้ำ สามสิบ นาที โอ้โห สรุปว่าไม่ได้อะไรเลย จะดูว่าถ้าเราไม่ขยับเบ็ดเลยมันจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้สามคำนวณแล้วเราต้องซื้อแล้วนะ และก็การซื้อของเราก็ขอกติกาเหมือนเดิมก็คือว่า สิบคูณสิบ ดีกว่านะ เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่มีหลุมดำ เราอาจจะไม่ได้วัดดวงกันถ้าเกิดไปลุ้นหมุนกับคูณเยอะกว่านี้นะ แต่ตอนนี้โอเค แปดแปด กูต้องลุ้นทั้งบนทั้งล่างเลย สาม สี่ ห้า จ่ายไหมข้างบน ข้างบนก็ตายแล้วกูตั้งแต่ไม้หนึ่งเลย แบบนี้เราน่าจะได้คำตอบอยู่ตรงข้อสามคือเหลือศูนย์ แต่ไม่เป็นไร ยังมีหวังอยู่ หนึ่งคอมโบ อ่า จ่ายอยู่นะข้างนอก อ่า ข้างนอกจ่ายอยู่ ยังเพิ่งสองคอมโบเราไม่ซื้อ ต้องสามคอมโบเราจะซื้อ ไปเทอร์โบดีกว่า เทอร์โบรู้สึกว่า scatter ชอบตก เป็นความเชื่อ เหมือนเดิมนะ ดูเพื่อความสนุกและดูเพื่อเห็นไอ้แปะนอนมาแล้ว บึ้มเข้าไปหนึ่งคอมโบ สองคอมโบ สามมาไหม สามไม่มายังไปกันต่อ ดูเพื่อความสนุกและเพลิดเพลินนะ ไม่เน้นให้เลียนแบบหรือทำตามนะจ๊ะ โอเคสามคอมโบ กูได้วัดดวงอีกแล้วสองร้อยบาท โอ้คราวนี้วัดแค่ข้างล่างนะจ๊ะ ไม่ต้องมีสูตรกดเลย แปะมันยังไม่ทันตั้งตัวไม่ทันล็อกระบบนั่นไงกูว่าแล้วต้องขู่มัน ไป กูจะไม่พากกูจะเงียบ แปะใจหน่อยเขาขอโทษ สี่หมุน ลุ้นของฟรีกันก่อนอย่าดัง แปะไม่ชอบคนเสียงดัง ไอ้เหี้ยแปะไอ้สัตว์ เพิ่งไม่จ่ายเลยเหรอวะ ไม่จ่ายวันนี้กูจะอยู่ไม่ถึงสิบนาทีนะแปะ มีแวว มีแววได้ไปก่อนกำหนดดอกนี้ <laughs> โอเค เพิ่งสามนาทีแต่เราเริ่มตามทุนเยอะมากแล้วนะ ข้อหนึ่งสิบนาทีข้อสองกำไรหนึ่งเท่าข้อสามเหลือศูนย์ <laughs> กูเห็นแววข้อสาม ตังหงิดตังหงิดแล้วตอนนี้โอเคหนึ่งคำนวณ และคำนวณก็มาบ่อยเหลือเกินนะ โอเคยังไม่ต้องซื้อก่อนขอหาก่อนขอหาก่อนสามคำนวณนะถึงจะไปข้างในกัน หนึ่ง <coughs> อืม ไม่ต้องกลัวนะลุงฉีดวัคซีนครบสองเข็มแล้วแอสตราสองเข็ม สามคำนวณอีกแล้วดอกนี้นะ ถ้าตกดำนะมึงใจร้ายมากไอ้แปะกูบอกไว้เลย กูมาเล่นให้เขาดูมึงอย่ารีบสิวะ ปล่อยของมั่งแปะ อย่าพากูไปหลุมดำแปะโอเคข้างบนหลุด อย่างน้อยๆก็ขอทุนกลับมาลุ้นอีกสักครั้งแปะหลุดข้างล่างก็หลุด โอเค แปะ คนดูเยอะนะ ยังไงก็ช่วยให้มั่งเหอะ วายมาลูกนี้ยี่สิบหกบาทประทัดมาต่อสวยแปะ เยี่ยมแปะคิวมาสิบหกบาทต้องแบบนี้แปะ ต้องแบบนี้แปะจ่ายทีเล็กทีน้อยก็ให้จ่ายเหอะ ชิงฉาบมาดอกนี้ร้อยยี่สิบ แปะหัวมึงทำไมมาไม่มาให้สูตรไอ้แปะไอ้ชั่ว โอเค รางวัลก้อนโตมาอยู่เราเพิ่งได้ห้านาทีตอนนี้ เราเป็นได้ทั้งสามโจทย์นะหนึ่งสองสาม ยังได้อยู่ยังได้อยู่ คิวมา เจมาไหม ไม่มา โอ้โห ยาวเลย เจเห็นชัดมาก อีกสี่หมุน เคมาดอกนี้ สี่สิบแปด บาท ประทัดไม่มีแน่เลย โอ้ย อ่างเปามา เจมา อือหือ ไม่ต่อเนื่องไม่สุดเว้ย สามหมุน สองหมุนสุดท้าย อือหือ เอมาช่องหนึ่งลูก ยาวๆเลย ไม่มา โอเค หมุนสุดท้าย ไม่เห็นอะไรเลยเว้ย เงียบกึบ เงียบมาก เงียบกึบ ไม่ ไม่เอาเทอร์โบละ ขอเป็น auto สักสิบหมุน เจมาหนึ่งคำนวณ โอเค มาไว มาไว สองคำนวณ กูมีแววได้ซื้ออีกครั้งหนึ่งเว้ย ยังไม่ได้ซื้อ หนึ่งคำนวณมาต่อประทัดมาช่องหนึ่งไหม ไม่มา แปะนอนไม่ครบ แอบเสียดายอยู่เมื่อกี้ หนึ่งคำนวณ ว้าว ดอกนี้ได้เยอะอยู่ ประทัดมาต่ออีกหนึ่งไหม ไม่มา เรายังได้หมุนเองอยู่ เพิ่มเทอร์โบไปสิบหมุนเท่าเดิมนะ สนุกสนุกกัน มาไหม มาไหมหนึ่ง โอเค ประทัดมายาว เคมา โอ้ย อ่างเปามายาวเลย ชุดนี้แปดบาท ไม่ต่อเนื่อง มันเว้ย หนึ่ง โอ้ย มาหนึ่งคอมโบ อืม เคเต็มหน้าเลยเมื่อกี้ มา หนึ่ง สอง นี่ประทัดมาเยอะ วายมาต่อ สองคอมโบละ ยังไม่มีสามคอมโบ มีกูว่าตังค์ซื้อไม่พอนี่หว่า ต้องหาอีก เอาไงอ่ะ กติกาเราถ้าสองคอมโบ หนึ่ง สอง เฮ้ย ไม่ตกสาม scatter เวลาตกเสียงมันดังมันดีนะ หนักมาก หนักแน่นมากมึง แต่ตกมาสองตัว ชิบหาย อ่า สองละ นอนมาจนได้ มึงนอนมาผิดจังหวะไหมลูก สองละ สามแล้ว ปัญหาคือไม่มีตังค์ซื้อ scatter นี่สิ ซื้อฟรี อ่า ยังได้อยู่ กูจำสลับกับไอ้กิเลนเมื่อกี้ สามร้อยไง โอ้ย สิบ สิบคูณสิบแปะ ชุดนี้ถ้าได้ก็คือ เราอยู่กันยาวนะแปะ อย่าให้อายเด็กมัน โอเค ขอให้ได้หมุนแปะ มันสิบนาทีแล้วตอนนี้ อีกหนึ่งนาที แปะต้องให้น้องเข้าไปเล่นข้างในนะ โอเค ลุ้นครั้งนี้ก็เป็นสุดท้ายเหมือนกัน จะสิบนาทีจบ สิบหมุนนี้ก็ครบสิบนาทีพอดีเหมือนเดิม สรุปเรายังไม่ใช่คำว่าศูนย์นะจ๊ะ เรายังสู้กันได้ ประทัดมา หนึ่งร้อยแปดบาท สิบมาต่อ ยี่สิบสี่บาท เอมาต่อเนื่อง สามสิบแปดบาท ปามาช่องหนึ่งสิ เอ้ย ทำไมมึงไม่ตก โอเค โอเค ยังสวยอยู่ ยังไงเราก็ไม่ใช่ผู้แพ้กลับไปเป็นศูนย์นะจ๊ะ วายไปไกลเกินลูก อือหือ ชิงฉาบเคสวยเลยเมื่อกี้ถ้าลง เจมาได้อยู่ เคมาต่อ สามสิบแปดบาท ประทัดต่อเนื่องไป เจ็ดสิบสองบาท เอมายาวๆอย่างนี้ เจ็ดสิบสอง เจมาต่อ โอ้โห รัวๆเลยเว้ยจังหวะนี้ ได้อยู่ ได้อยู่ เกมนี้เป็นเกมกู้หน้ากู้ตากูนิดนึงนะ ถึงจะแพ้ทุกเกมก็ตามกับการซื้อเบ็ดนิ่งๆ ราคาเดียวตลอดแบบนี้นะ ตอนนี้ปาไปกี่นาทีแล้ว นี่มึงยื้อเองนะแปะ เคมาต่อเนื่อง โอเค ไอ้ยื้อชิงฉาบไม่ติดมานะ หนึ่งหมุน หมุนสุดท้าย เคมาสิบหกบาท ชิงฉาบมาสี่สิบสี่ โอ้โห ประทัดมาต่อ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เจ็บตัวไม่เยอะนะ ถือว่าไม่ work สรุปแล้วไม่ work ถ้า bet เดียวแล้วก็ปั่นในทุนต่ำไม่ work แน่นอนไม่แนะนำแล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ แต่จริงๆวันเสาร์มันไม่น่าจะเกี่ยว เพราะเมื่อวานวันศุกร์สาวถ้ำก็เล่นกูจำได้ ยังไงนะ ถ้าเกิดจะเล่น bet เดียวตลอดลุงแนะนำขยับปรับดีกว่านะ อย่า bet เดียวนิ่งๆเลย เพราะว่าอัตราการจ่ายมันจะน้อยด้วย เพราะเราต้อง save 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 ทุนกับ save จำนวนปั่นให้มันได้ไง ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ช่องของลุงด้วย เดี๋ยวน่าจะมาอีกอะลุงอยากอยากคาใจกับแปะ เดี๋ยวจะมาวัดกับแปะอีกครั้งหนึ่งนะ โอเค สำหรับคลิปวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ